ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนลง Xshot กันนะครับ ภาคไทยนะครับ ของไทยนะครับ แล้วก็สอนสมัครด้วยนะครับ มา ก่อนอื่นนะครับ เข้าเว็บของ Xshot นะครับเดี๋ยวผมจะให้ไว้ description ละกันนะครับ รอสักครู่นะครับเน็ตครับ โอเคครับ พิมพ์นะครับ Xshot ก็ได้ ถ้าใครแบบไม่ไม่ต้องการเว็บก็พิมพ์ไปครับ Xshot นะครับ ให้พิมพ์ Xshot อย่างเดียวนะครับ Xshot ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยว เพราะอันนี้ผมเข้าไปแล้วนะครับ นะครับ รอสักครู่นึงนะครับ อืมค้างว่ะเนื้อ โอเคแล้ว นะครับกดตรงนี้นะครับ Xshot Win Winner นะครับ <coughs> ก็เข้าไปครับรอสักครู่ นะครับ อ่ะ ขั้นที่สองครับ dowload ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กด dowload ตรงนี้ครับ นะครับ อันที่สองครับกด dowload ตรงนี้เลยนะครับ เข้าไปปุ๊บ รอสักครู่นะครับ มันจะโหลดให้นะครับ ถ้าโหลดเสร็จปุ๊บก็จะใช้เวลาสักครึ่ง ครึ่งชั่วโมงนะครับเอ้ย ห้าสิบสี่นาทีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับโหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ทุกคนเวลาระหว่างรอก็ไปสมัครก่อนนะครับ สำหรับสำหรับใครที่ยังไม่มี Winner วี ไอ พี นะครับให้กดยังไม่มีนะครับ สมัครไปครับอ่ะชื่ออะไรก็ได้ครับบาบาบาก็กดลองกดเช็คดูครับถ้ามันถ้ามันขึ้นว่าโอเคอะไรสักอย่างก็ได้นะครับอันนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มีตัวเลข ไม่มีก็ได้ ประชาชนนะครับ เอิมสามารถแรนดอมได้ตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้นะ นั่นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ที่แรนดอมบัตรประชาชนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ นะครับอันนี้นะ รอแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ บัตรประชาชนนะครับ ได้นะครับ สมมตินะ คัดลอกนะครับ นะลองวางปุ๊บเช็คครับ ถ้ามันโอเคคุณสามารถใช้ได้ก็ ใช้ไปนะครับ นะครับผม อีเมลครับ เอาไว้เวลาแบบ แบบอะไรนะ ใช้เวลาแบบ ลืมรหัสนะครับ สามารถทำได้นะครับ แล้วก็กดเช็คนะครับ อันนี้ยกเลิกเอานะครับ กดฉันยอมรับแล้วก็บันทึกไปครับ สร้างเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ เข้า register มาครับ แล้วก็กดมีแล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบอะไรสุด อ่ะ สองเจ็ด สองนะครับสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ กดเข้าสู่ระบบ แล้วก็ มันจะให้ยืนยันการเล่นครับ กดยืนยันว่า ถ้าไม่สำเร็จก็กดไปเรื่อยๆนะครับยืนยันการเล่นแล้วเหรอโอเคครับ ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ ครับ <coughs> อ่ะลองลองล็อกอินดูนะครับ เข้าไปครับ อ่ะ เอออ่ะ P U N P U N K นะครับ นี่ password ก็ ที่เราใส่ไว้นะครับ โค้ดต้องใส่ด้วยนะครับ สามเจ็ด นะครับ สี่เจ็ดนะครับ นี่ครับ อ่า ได้แล้วนะครับ โอเคครับ อ่า ถ้า ใส่เสร็จแล้ว อ่ะ ถ้าเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ ลากโฟลเดอร์นี้ออกมาครับ <coughs> อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ลากโฟลเดอร์นะครับ ผมทำนะครับ ลากโฟลเดอร์ออกมานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะกำลังค้างอยู่แป๊บนึงนะครับ ขอตัดคลิปสักครู่นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคครับผม ก็ นะครับให้ลากโฟลเดอร์อันนี้ออกมานะครับแป๊บนึงนะ ก็ได้หรือไปลากก็ได้นะครับ แต่ลากดีกว่านะครับ เอาไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ ปิดไป นะครับ ลากออกมาโฟลเดอร์นี้ออกมาเนาะก็กดคลิกขวาครับ กด extract extract file นะครับ ไฟล์โอเคนะครับ กด แล้วก็จะมีโฟลเดอร์นี้ออกมานะครับ ให้เข้าไปนะครับ กด xshot นะครับ เข้าไป ครับ เข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะมีอีกอันหนึ่งเข้ามาในเดสก์ท็อปนะครับ คืออันนี้ครับ ถ้าใครไม่มีก็ไม่รู้แล้วครับ แต่ผมมีนะครับ ไหนวะนะครับ มันจะมีโฟลเดอร์นี้ออกมานะครับ ให้กดเข้าไปครับ การ repair เออซ่อมนะครับ ซ่อมแอปนะครับ อ่ะก็กดเข้าไปแล้วก็กด repair นะมันก็จะหายไปเลยนะครับ แล้วก็เข้าเกมครับ ต้องจำ ไอ ดี ที่เราสมัครไปด้วยนะครับ เข้าเกมไปเลยเลยครับ อ่ะ กดสตาร์ตรงนี้นะครับ แต่คนที่แบบนะครับ ก็ยังไม่เคยเข้านะ เพิ่งมามันจะโหลดนะครับ โหลดให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็กดสตาร์ทไปเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะอะไรนะ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับ นะกดสตาร์ทไปเลยครับ มันก็จะหายไปนะครับ ก็รอไปครับ ขอตัดคลิปสักครู่นะครับ อีกอย่าง work ก็มีนะครับ ขอตัดคลิปขอตัดคลิปสักครู่นะครับ มาแล้วนะครับ ก็มันจะเป็นอย่างนี้เนาะ หน้าตานะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ใส่ user ที่เราสมัครไปนะครับ ใส่แล้วก็ใส่รหัสครับ กดล็อกอินเข้าเกมเลยนะครับ แล้วก็กำลังเชื่อมต่อก็ได้นะครับ เล่นนะ เล่นได้นะครับ อะไรทำได้นะ นี่นะครับ ถ้าเป็นจบเกมนะครับ แล้วมันก็หายไปเลยนะครับ <coughs> นะครับ เอาเวลาเติมเงินนะครับ กดนี่ปะผมไม่เคยใช้ไง พี พี ศูนย์นะครับนะ เวลาเติมเงินนะครับ ก็เติมเงินนะก็เติมอะไรนะ เติมเงินผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็โปรโมชั่นอะไรนักหนาไม่รู้นะครับ อ่าไม่ใช่นี่วะแป๊บนึงนะครับ อันนี้นะครับ ก็ใส่ user กับรหัสไปนะครับ กดใส่โค้ดครับ ให้มาตรงนี้นะครับ กดเข้าสู่ระบบครับ มันบอกว่า ไทยนะครับ บอกว่าคุณสามารถ เติมเงินได้รูปแบบนะครับ ใน True Money นะครับ อ่าผมผม True Money ใส่ นะครับ ก็ได้สิบสี่หลักครับแต่มันต้องเป็นบัตร True Money นะ ซื้อมานะครับ มีถึง ห้ามีปะไม่จำไม่ได้นะครับใส่โค้ดไปครับที่ตรงนั้นนะกดตกลงครับ แล้วน่าจะรอมั้งผมไม่เคยเติมนะครับเพิ่งเล่นนะครับ อันนี้ก็เติมได้หลายรูปแบบนะครับมาสเตอร์การ์ดก็ได้นะครับ ทำไลน์เพลย์ก็ได้นะครับ <coughs> นะครับ อ่ะหน้าเวลากดล็อกออกตรงนี้ไปเลย ล็อก ไอ ดี นะครับ เอา ต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผม เข้าสู่ระบบนะครับ อ่าล็อกนี้ผมไม่ทราบนะน่าจะเป็นล็อก ไอ ดี เรานะครับเดี๋ยวลองใส่ ลองไปแป๊บนึงอันนี้ผมไม่ใช้ไงสมัครไม่ได้นะครับ ล็อกอินเข้าไป อ่ะกดล็อก ไอ ดี ปึ๊บ นะครับรหัส รหัสล็อกอ๋ออันนี้นะครับ เป็นล็อกนะครับ สามารถแบบ ล็อก ล็อก ไอ ดี เกมนะครับมันจะล็อก ไอ ดี เกมเลยนะครับ นะครับ ไม่ล็อกอะขี้เกียจนะครับ โปรไฟล์ครับ ก็จะมีนะครับ จี พี เอส อะไรนะครับ โอเค ranking นะครับ <coughs> นะครับ เข้าใจนะครับ สามารถนะครับกด dowload ได้นะครับ dowload นะมันจะมีตรงที่มันแตกไฟล์ก็ไปดูได้นะครับ ไม่อย่างผมนะอันนี้เป็นของเว็บนะครับ แต่มันไม่มีซ่อมเนี่ยอันนี้นะครับ นะครับ งั้นผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ชอบมากๆกดซับนะครับ บ๊ายบายครับ